สวัสดีพี่น้องครับผมพ่อบอกโลโก้ Official ครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
ตอนนี้เขากำลังเฮ็ด ดอกไม้นะครับ ติ
สองคน
ดกากเพชร นี่พี่น้องเดี๋ยวพี่น้องยกให้พี่น้องเบิ่งนะ
นี่พี่น้อง
ครับก็จะติดแล้วก็ใช้เส้นปึ๊บปึ๊บเขาสิเฮ็ดเป็นบล็อกสิที่มันนี่ปึ๊บปึ๊บแล้ว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง
<laughs> เป็นบล็อกเลยถ่ายปึ๊บที่มันนี่ลงปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอออันนี้อยู่ในเขาถ่ายคลิป
แล้วก็เอาอันเซตมาว่างเอาอันเซตมาว่างปึ๊บ
แมน
เสร็จเลย
สวัสดีพี่น้องนี่ อันที่โลโก้วานตันแล้วก็มาติดต่อนะครับ ในโชว์นะครับพี่น้องเวลาตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้ว ได้ไป บอลลูน เที่ยงคืนแล้วพี่น้องนะครับแล้วก็กำลังทำติดเป็นแผ่นเป็นดอกไม้
เที่ยงคืนแล้ว
นาทีเขากำลังซ้อมนะครับโอ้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 อย่างปัก ปักดากพี่น้อง
พี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาติดดอกไม้ซอยกัน
โมมาเด้อ โมมาเด้อ
มาเด้อพี่น้องมาติดดอกไม้ซอยกันรู้สึกว่าจะ เหลืออีกเยอะซะเหลือเกิน
ซอยกันเบิดทุกแผนกพี่น้องมันสิเบิดแล้ว
แม้ไม่สิบท่านเหตุนะ
ถ้าเจ้าไปกินข้าวอีโลกเขากินข้าวแล้วได้มานั่งติดขาเพิ่น
เพื่อนกินข้าวบลเตีย ไปก่อนนะสัน
<laughs> มากินข้าวเด้อตำบักหุ่งรอบดึกนะครับ
เด้อพี่น้องไม่ซอยกัน อันนี้เขาเฮ็ดจน
ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่แล้วพี่น้องครับ
เขาต้องเฮ็ดจนถึงตี 5เลยเด้นี่ แล้วก็มื้ออื่นก็ซ้อมต่อแหม
ค่อยขอร้องล่ะ เป็นลูกเดิมลูกดาว ถ้าปกติเตยแล้วพี่น้อง นี่ก็ มีลิขสิทธิ์ซะเนาะ ฉีดออกก็ได้ดอกพี่น้อง
มันขี้ออก
นี่กำลังติดพี่น้องครับกำลังติดแผ่นสีม่วง เป็นดอกไม้
ไลฟ์สดได้บ่วะ บ่ได้เนาะ
เป็นอย่างคือบ่ได้ นะครับ <laughs> มิดซีรี
ฟังเพลงเด้อพี่น้องเด้อ
ฟังเพลงพี่น้องครับฟังเพลงครับ เราต้องล็อกก่อนนี่ไอ้สมมุติว่าเขาวางสีลนบ่ เขาก็ล็อกจังซี้ปุ๊บๆเคลื่อนมันจะบ่เคลื่อน เวลาไปเฮ็ดใหม่เข้าใจบ่ หมายถึงล็อกก่อนล็อกส้นมาใส่กันมันจะบ่เคลื่อนแล้วก็ล็อกแบบว่า หม้องจุดใดจุดหนึ่งเออ
ล็อกไว้แม่นบ่ ว่าหั้นเขาบ่ได้ล็อก
คันเราวางได้ดาวแล้วแหมหมายถึงว่าเราวางได้ดาวแล้วอะเราก็ล็อกเลย ลูกล็อกหม้องใดหม้องหนึ่งไว้ก่อน เวลานั้นมันจะบ่เคลื่อนไง
อยากตัดผม
ปึ๊บแล้วเราจั่งมาเล็งใส่ ถ้าสมมุติเราบ่ล็อกมันก็เคลื่อนไปเรื่อยๆ
โอเครอบขั้นต่อไปจะลอง
<laughs> นี่เห็นบ่มันก็สิบ่เคลื่อนบัดนี้ บ่เคลื่อนน้อยก็เคลื่อนหลาย ล็อกสองฝั่งไว้แล้วเราจะมาแบบ เอากาวเฮ็ดใช่ไหม
ของข้อยก็บ่เคลื่อนเดะ ของข้อยก็บ่เคลื่อนน้อยเลย
เป็นหยัง
เคลื่อนหลาย
<laughs>
จนว่า
โอ้เจ็บทุกห้องว่ะ ผ่าทุกห้องนางเนาะ บ่ไหวเดะนี่
นั่งแต่บางเว็น
เดี๋ยวฉันเสร็จแล้วไหมพี่น้องเบิ่งแต่พี่น้องเห็นแล้วล่ะ นี่พี่น้อง เป็นดอกไม้ดอกหนึ่งบานอยู่ในสีแซ่โอ้บ่แม่น
ดอกไม้ดอกหนึ่ง
30 ดอกบนเวทีเพชรลำเพลินพี่น้องรอชมไปเลยว่าอยู่ในโชว์ใด
โซ่ข้อยนี่แหล้ว
<laughs> โชว์หยัง
โซ่ตลก
<laughs> อาจจะอยู่ในโชว์ตลกก็ได้ นี่พี่น้องครับเรากำลังเร่งโอ้ย เฮ็ดซอย เพิ่น
อืม
มันนี่เนาะพี่น้องเวลามีจำกัดเราก็
มันก็จ่อแล้วเวลามันก็จ่อเข้ามาแล้วพี่น้อง
ถือว่าซอยกัน เฮ็ดหยังได้ก็เฮ็ดไปครับ
แต่ว่าส่วนมากเฮ็ดได้ซุอย่างพี่น้องก็เลยได้เฮ็ดซุอย่าง
เฮ็ดบ่เป็นก็ต้องเฮ็ด เพราะว่าร่วมด้วยช่วยกันเพิ่นว่า
โอ้ โอ้ยหิวนอนเด้
ไปเฮ็ดมาเดี๋ยวก็แล้วเอง ป๊าดพี่น้องเวลาตอนนี้ก็
เที่ยง
นี่ นี่ตรงกลางก็จะเป็นดาวเห็นไหม ตรงขอบก็เป็นหัวใจดอกไม้ว่าไป
ลิขสิทธิ์ด้วยนี่ ระวังมันบาดมือนะพรุ่งนี้ใส่
ทั้งปืนกาวด่านมือทั้งอันนี้บาดมือพี่น้องเอ้ย
มือซอยเพิ่นแล้ว
ปืนกาวก็ฮ้อนฮ้อน แล้ว โอ้ ซ้อมเพลงก็ซ้อมไปก่อน ป๊าดพี่น้องโชว์ปีนี้เขามีพอปทุกโชว์เลยนะครับ อยากจะบอกว่าแบบ 30 30 30 แล้วก็นอกเหนือกว่านั้นอีกนะครับ พี่น้องเตรียมตัวด้วยครับวันที่4ที่5เปิดวงนี่มาให้กำลังใจนะครับ แล้วก็มาดูความยิ่งใหญ่อลังการในการโชว์หมอลำเพชรลำเพลินปี 4สุดยอดแห้งพี่น้องครับ
เขามีขายบัตรกลุ่มปิดด้วยนี่
มีใครบักกลุ่มปิดแล้วนะครับพี่น้องเขากลุ่มปิดพี่น้องไม่ได้เดินทางมากก็สามารถเขากลุ่มปิดให้กำลังใจได้คือกัน
แล้วพี่น้อง
เอาพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจเดี๋ยวผมบอกคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เขาก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ เอาเฮ็ด